น้ำเนี่ยมันมีคุณค่ามากสำหรับคนที่กำลังกระหายน้ำ
แล้วคุณจะขายเท่าไหร่อ่ะ
500จะเอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมเททิ้งแล้วนะ
เอาผมเอาฮัลโหล เอาถึงไหนแล้ว ฮะยังแตก โอ้2 ชั่วโมงเลยเหรอ โอเคโอเคโอเค น้ำไปไหนวะ เยี่ยน้ำหมด เฮ้ย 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 เรียกคุณอะ
เรียกผมเหรอ
ใช่สิไม่เรียกคุณเรียกผีหรือไง
มีอะไรอ่ะ
มีน้ำไหมอะ มีน้ำไหม
มีสิ นี่ไง
นี่มันน้ำที่ให้ไก่กินนี่ ผมจะเอาน้ำที่คนดื่มอะ
อ๋อครับนั้นรอแป๊บนึง
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเททิ้งทำไมอ่ะ
นี่เป็นน้ำของผม ผมจะทำไงก็ได้ น้ำเนี่ยมันมีคุณค่ามากสำหรับคนที่กำลังกระหายน้ำ
แล้วคุณจะขายเท่าไหร่อ่ะ
500
เฮ้ยทำไมแพงอย่างเงี้ย ในเมืองยังขายขวดละไม่ถึง10 บาทเลย บ้านนอกนี่มันก็ต้องถูกกว่าสิ
แล้วคุณจะเอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมเททิ้งแล้วนะ
เอาผมเอา
เอาตังค์มาก่อน
เอา500ขอถามหน่อยสิคุณ ทำไมขายน้ำให้ผมแพงจัง
พี่อยากรู้ใช่ไหม งั้นผมจะบอกให้ ดูจากการแต่งตัวของพี่แล้ว ก็รู้ว่าพี่มาจากในเมือง ก็ดูมีการศึกษาดี แต่ทำไมมารยาทพื้นฐานพี่ยังไม่มีเลย ตอนพี่เดินเข้ามา พี่ก็เรียกคนอื่นว่าเฮ้ย ไม่มีพี่ ไม่มีน้อง ซึ่งมันเป็นการไม่ให้เกียรติคนอื่นรู้ไหม ถ้าพี่รู้จักให้เกียรติคนอื่นอ่ะ ใครที่ไหนก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่ อย่าว่าแต่น้ำแก้วเดียวเลย น้ำเป็นถังผมก็ให้พี่ได้
ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียมารยาท ต่อไปผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปตักน้ำให้อีกแก้วหนึ่ง
ขอบคุณครับ ฮัลโหล อ๋อ ถึงแล้วเหรอ โอเคครับ เดี๋ยวผมออกไปครับ ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสวันหลังผมจะแวะมาใหม่
เดี๋ยวพี่
มีอะไรครับ
พี่ลืมของไว้อะครับ
ขอบคุณครับ